มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากฝั่งของฮามาสเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองข่าวเข้ามาที่สถานีของเราเนี่ยช่วงประมาณสักตีสามกว่าๆฮะเป็นแถลงการจากกลุ่มฮามาสนะครับคุณผู้ชมขึ้นมาออกมาบอกว่าตอนนี้กำลังเตรียมที่จะมีการเจรจาปล่อยตัวประกันทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบคนด้วยกันฮะ
โอ้ ขอให้มีคนไทย
นี่เป็นการเปิดเผยตัวเลขเนี่ยครั้งที่เปิดเผยจำนวนของตัวประกันมากที่สุดด้วยเราตรวจสอบจากสองสำนักข่าวนะครับก็คือสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ปรากฏสองสื่อนี้รายงานตัวเลขของตัวประกันที่กลุ่มฮามาสบอกว่าจะปล่อยออกมาเนี่ยไม่ตรงกันฝั่ง เอ เอฟ พี บอกว่าจะปล่อยมาประมาณห้าสิบคนแต่สำนักข่าวรอยเตอร์ออกมาบอกว่าอาจจะปล่อยมาประมาณสักเจ็ดสิบคนโดยทั้งเจ็ดสิบคนเนี่ยจะมีแค่ผู้หญิงและเด็กเท่านั้นและเจ็ดสิบคนนี้ถามว่าฮามาสปล่อยออกมาทำไมไม่ใช่จู่ๆจะปล่อยนะตามที่เราบอกบอกกันไปนะครับว่าฮามาสจับตัวประกันเอาไว้เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองก็คือการปล่อยตัวประกันครั้งนี้เนี่ยจะแลกกับการหยุดยิงของฝั่งอิสราเอลเป็นเวลาห้าวันแล้วก็เปิดเส้นทางทางมนุษยธรรมนะครับตลอดพรมแดนของฉนวนกาซาไม่ว่าจะเป็นตอนเหนือตอนใต้ให้
ค่ะ ค่ะ
มีการเอารถที่บรรทุกสิ่งของบรรเทาทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บแล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มฮามาสกับทางการอิสราเอลในครั้งนี้ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยกลุ่มฮามาสออกมากล่าวหาทางการอิสราเอลนะครับว่าเป็นพวกผัดวันประกันพรุ่งฮะเพราะว่าทางการฮามาสเนี่ยเขายินดีที่จะเจรจาปล่อยตัวประกันเพื่อจะแลกกับการหยุดยิงแล้วก็อาจจะมีข้อแลกเปลี่ยนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นปล่อยตัวประกันที่ควบคุมไว้เพื่อจะแลกกับชาวปาเลสไตน์ที่ถูกขังอยู่ในคุกของอิสราเอลด้วยก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนนักโทษกันนะ
ฮะ
ค่ะ
เออแต่ฝั่งของฮามาสไม่ใช่นักโทษเท่านั้นเองฝั่งของฮามาสเนี่ยที่เขาจับไปเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์จับไปเป็นตัวประกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยออกมากล่าวหาทางการอิสราเอลบอกว่าเป็นพวกผัดวันประกันพรุ่งเลื่อนไปเรื่อยคือตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือกาตาร์มาเป็นเหมือนกับคนกลางในการประสานข้อตกลงระหว่างกลุ่มฮามาสกับทางการอิสราเอลฮามาสเนี่ยบอกเลยว่าก็พร้อมนะที่จะเจรจาโดยแลกกับการหยุดยิงห้าวันเอาตัวประกันคืนไปเจ็ดสิบคนก็จะเป็นผู้หญิงและเด็กแต่ทางการอิสราเอลเนี่ยเหมือนเชือนแชร์อยู่ไม่ยอมคุยด้วยฮะ
ฮะ
ก็เลย ยังไม่รู้นะครับคุณผู้ชมว่าหลังจากแถลงของฮามาสช่วงกลางดึกตามเวลาบ้านเรานะครับ แล้วทางการอิสราเอลเนี่ยยังไม่มีปฏิกิริยาออกมาเรื่องนี้เชื่อว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้น่าจะต้องมีความเห็นเพิ่มเติมออกมาจากฝั่งของอิสราเอลเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนเป็นข้อต่อรองที่อาจจะมองข้ามไม่ได้ตัวประกันที่จับเอาไว้เนี่ยมีประมาณสักสองร้อยสี่สิบสองคนก่อนหน้านี้บอกจะปล่อยออกมาทีละคนสองคนปล่อยมาแล้วสี่คนแล้วบอกจะปล่อยเพิ่มอีกสองคนก็คือเป็นผู้หญิงกับเด็กชาวอิสราเอลที่อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ฮะ
แล้วเรื่องนั้นก็เงียบหายไปไม่ได้บอกว่าจะปล่อยเมื่อไหร่แล้วเมื่อคืนเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมที่ออกมาแถลงว่ากำลังมีการเจรจา ข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับปล่อย เจ็ดสิบ คนแลกกับการหยุดยิงทั้งหมด ห้า วันด้วยกันฮะ
แต่ว่าไม่มีผู้ชายเลยอ่ะ
มา
อืม
อ่ะอย่างน้อยๆเราก็คนไทยมีผู้หญิงที่โดนจับไปเหมือนกันนะ
เออ
แรงงานไทยที่เป็นผู้หญิงนะฮะแต่ไม่รู้มันจะปล่อยที่เป็นสัญชาติอื่นนอกจากอิสราเอลหรือเปล่ายัง
ใช่ค่ะ
โอ้
ไม่มีรายละเอียดตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดอะไรเลยฮะ
ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ด้วย
ค่ะ
อืม